กับสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะยามเช้าเนาะ มื้อนี้ก็บ่แพงกันหน้าที่เดิมพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวคือเก่าเนาะ เป็นมื้อที่สามเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นเกี่ยวเป็นมื้อที่สามเนาะ โอ้น้องแตงกับแม่บ่าวแพงพากันเกี่ยวอยู่พู้น หลังจากเมื่อคืนนี้ไปไล่เรือไฟเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าบุญออกพรรษาบ้านบ่าวแพงเนาะเป็นประเพณี ไหลเรือไฟ มันก็หัวลมหัวหนาวออกพี่น้องหัวลมหลองเนาะเว้าก็ได้ หัวลมหลองพี่น้อง อากาศก็เย็นเย็นมื้อนี้ เย็นก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวข้าวบ่เมื่อยบ่ร้อนแดด ถ้าร้อนแดดแดดแรงบ่แพงก็ สู้บ่ไหวได้พี่น้องสู้แดดบ่ได้บ่แพง ถ้าอากาศเย็นนี่สู้ได้อยู่น้องแตงก็นั่งเซาเมื่อยอยู่พี่น้อง มาเบิ่งยายอ้วนเกี่ยวข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้อง อากาศก็โอ้แจ่มใสพี่น้อง แดดบ่ค่อยมี บ่มีแลดีเนาะบ่แพงบ่ค่อยมักแดดปานใด ถ้า อันนี้เป็นผ่อนข้าวเนาะพี่น้อง ตอนแลงบ่แพงก็สิได้มัดสิได้กู้แหล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นว่าฝนสิมาวันที่ยี่สิบสี่เนาะ ฝนสิมาวันที่ยี่สิบสี่ อืม ยายอ้วนเฮ็ดแล้วพี่น้องนอนปันสาด
สบายดีพี่น้อง <laughs> ข้าพอข้ากำเขาเนาะพี่น้องเกี่ยวเขาลก
เกี่ยวข้าวล่ม อ๋อโธ่ อันนี้เป็น ข้าวเจ้าข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ข้าวที่ว่าเขาไปเฮ็ดขนมจีนเด้ อันนี้เป็นข้าวห้องข้าวเจ้าข้าวปุ้นเนาะอยู่ฝั่งลาว บ่าวแพงแม่บ่าวแพงมักเฮ็ดขนมจีนเนาะ เพิ่นก็เลยใส่ข้าวนี่ไปนำมักเฮ็ดยามแลงเฮ็ดสู่กันกินเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ยามแลงสิเฮ็ดขนมจีนสู่กันกินตลอด แบบว่าบีบแบบโบราณโบราณนะพี่น้องบีบขนมจีน น้องแตงคือยังบ่ทันมา เกี่ยวอยู่ไร่ผู้ผู้เดียว หรือว่าบ่อยากลงไร่นี่บ่ สงสัยบ่อยากลงไร่นี่พี่น้อง เกี่ยวอยู่ผู้ ไร่นี่มันอันตรายเกินไป มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อืมเป็นจั่งใด
สบายดีทุกคนมาเด้อเกี่ยวข้าวนำกัน เกี่ยวข้าวคือเก่านั่นแหละ
เกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแพงกับหมุดจอเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากซอยก็ได้ มาซอยเกี่ยวข้าวกันนี่เด้อ อากาศก็ลมวอยวอยพี่น้องเอ้ยหลังจากออกพรรษาแล้วเนาะ เมื่อวานนี่อู้
จ้าแล้วลม เกี่ยวมวนอยู่เมื่อนี้ มวนยอดเขาอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยโสใจแห้งอยู่นั่นนะ <laughs> น้องแตงนี่ท้อยเลยเลยท้อยยาวๆกันตัวนั้นนะ
มีหยุ่งอยู่ไห่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สู่ไป
ไห่หยุ่งนะบ่าวแพงเกี่ยวแล้วเบิดแล้วตอนนี้เหลืออยู่ไห่เดียวนั่นล่ะ เกี่ยวมื้อนี้ก็คือสิแล้วไห่หยุ่งหยุ่งนะ ก็สิเป็นข้าวแบบนี้นะพี่น้องธรรมดา ตั้งธรรมดาเป็นข้าวเตี้ย บ่ฮู้ว่าพันธุ์ใดเนาะ น้องแตงสิเกี่ยวอยู่ไห่นี่พี่น้อง ตอนแรกก็บ่าวแพงก็สิได้ค้นได้กู้
ฝนก็สิตกค่ำอยู่เนาะ
ย่านฝนตกห่ำพี่น้องสิได้ค้นได้กู้ เอาบ่าวแพงก็สิได้มัดแหละ สิมัดคนเดียวหรือสิมัดกับบ่าวแสงบ่าวแสงก็ไปแล้วพี่น้อง ไปเลี้ยงควายแล้วบ่าวบ่าวแสงก็ได้ บ่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเกี่ยวปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายากหลายทาง
เกี่ยวมันคนละคนสองคน
เกี่ยวไปส่ำนี้แหละพี่น้องสามคน นี่ก็สามคน บ่าวแสงก็ยาก ได้เกี่ยวซอยแต่ตอนเช้า สวยมากก็ไปเลี้ยงควายอยู่พุ่นเนาะ
น้องเก่งทั้งเกี่ยวทั้งงัวพ่อ
แตงถักเทิงเกี่ยวเทิงไปหย่ายงัวนำพี่น้องเอ้ย เอาไปเอามาสำเกี่ยวสองคน กับแม่มีแต่บ่าวแพงกับแม่ไปมาเนาะ เกี่ยวแล้วก็น้องแตงก็ไปหย่ายงัวบางเทื่อก็ ปล่อยงัวกินน้ำ อืม บรรยากาศ อืมผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ย่างไปแล้วหอมห้อยห้อย อันนี้สิเป็น ห้างนกนะพี่น้อง บ่าวแพงบ่ได้เกี่ยวเอา มีลูกอยู่สามโตวปลาไหวเนาะพี่น้อง ปลาไหว เป็นหางนกลูกน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้อง แพงปลาไหวเลยบ่ได้เกี่ยว ปลาให้นกเลี้ยงลูกใหญ่ก่อนเนาะจังสิเกี่ยวเอา จนบินได้ไปเป็นพู้นแหละ พี่น้องเบิ่งแน่นี่ อืม กระโพด <laughs> จักสอดได้ให้กว่า อิหยังก็ <laughs> สอดไปสอดมาฝั่งนี่บ่เป็นหยังพี่น้อง ฝั่ง ไปนี่บ่เป็นหยังบ่ล่มคือสิเกี่ยวง่ายอยู่เนาะพี่น้องคันบ่ล่ม เกี่ยวก็สบาย บ่เมื่อยเนาะพี่น้อง บรรยากาศ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งพี่น้องมื้อนี้ ไห้นี่ก็ไห้ใหญ่เติบเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าน้องวันใหม่อยู่ไสมื้อนี้ น้องวันใหม่ โอ้ น้องวันใหม่ก็มาอยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็ปล่อยไปตามภาษา <laughs> ตามป่าตามดงไปเลยพี่น้องทางนี้ก็เกี่ยวข้าวเซย น้องวันใหม่ก็พู้นแล้ว นั่งเล่นอยู่ อืม เขา
โลก เทิงหยา
เนี่ยพี่น้องสอดปูให้กว่าล้านแยง มื้อนี้ว่าสิลงไปตึกแหอยู่หนองแม่ สิได้ปลามากินอยู่ ข้อยว่าสิลงไปตึกปลา ตึกแหมากินเที่ยง
มีป่าอยู่บ่
มีหั้นแหละปลาบ่ทันลงเบิด อืมอืม ปูสาดปูลานพี่น้องปูลาน ก็ สงสัยสิได้กู้ตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแลง ตอนแรกบ่แพงว่าสิมัดตอนเช้าคือสิบ่ได้ ต้องเกี่ยวก่อนแหละตอนเช้านี่ ตอนเที่ยงนะสิเป็นตอนเที่ยงพี่น้องบ่าวแพงสิได้มัด มัดก็มัด มัดคนเดียวแหละพี่น้องบ่าวแสงบ่ทันมาพู้นแหละตอนแลงๆพู้นแหละบ่าวแสงสิได้มามัดซอย บรรยากาศ มีต้นไม้เด้อพี่น้องพอได้พักได้เซา หน้าบ่มีต้นไม้มันแดดแรงพี่น้องเอ้ย ยังมีต้นไม้อยู่ หาต้นไม้บ่มีก็บ่มีร่มให้พักให้เซาพี่น้อง คะแดดก็แดดเบิดมื้อ ถ้ามีต้นไม้ยังพอว่าเนาะ แดดก็พอได้เข้าร่มเกี่ยวเข้าร่ม
ปูจนเข่าเน่าในนี่นะตั้งเขาได้ซัด
ปูหลายชั้นบ่
ปกกัน
ปกกัน
เขา เขาจน สีออกเงาะ
เขาจนสิออกงอกเพิ่นว่า อ่า เอฟ ซี บ่าวแพงก็ส่งใจมาก็ได้พี่น้อง <laughs> บ่ส่งใจก็หมุดจอ <laughs> หมุดจอมาเจอเขาล่มเด้อ โอ้ย จักมันเนียนเหียงเอาโลดอันนี้นะ สิไปลายใดดีเนาะ พุ่นทางนั้นผัดทบมา ทางที่มันบ้วนไปพุ่น บ่าวกัปตันเห็นนี่โอ้ยคือสิปล่อยให้ข่อยเกี่ยวเขาล่มแล้วก่อนพุ่นแหละจึงสิมาบ่าวกัปตันอุ้ยบ่ไหวว่าซั่น ล่มโพดเพิ่นว่า สงสัยเบิ่งคลิปเลย <laughs> รอให้เขาเกี่ยวแล้วซะก่อนเพิ่นสิว่าเลยฮะ ล่มคักเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ตอนเช้ากันนะสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าหาตอนเที่ยงเนาะ ข้างเมืองจักสิแล้วหรือบ่แล้วเพราะว่ามันสอดไปสอดมามันก็เกี่ยวยาก น้องแตงก็ให้นั่นกำลังสิแล้วแหละ ใกล้สิได้มาหายเดียวกันแล้วพี่น้องเอ้ย ม่วนลงลายสั่นโพด บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องอันนี้นะ บ่แพงบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะไอ้นี่ มันงามญ้อนหยังพี่น้องฮู้บ่ ยามแล้งเนาะบ่แพงก็ใส่ เอางัวเอาควายมาผูกใส่พี่น้อง ผูกใส่ให้หน้าเจ้าของขี้ใส่แล้วก็เป็นปุ๋ยแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ปั้นน่ะก็ยังจนงามจนล่ม ครับ
ก้าก็ไม่ได้ใส่ฮอตปุ๋ยลุกมาดำลูก
กล้าก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่นนะ ลกมาดำโลด ถ้าไปใส่ปุ๋ยนี่
หนาว
เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย หักม้วนลงเนาะบัดนี้ดินมันสุ่มมันก็เลยเน่า
อืม
น้องวันใหม่มาแล้วพี่น้อง ถือมีดถือกระตามายังน้อ
เก็บผักขะแยงค่ะ
เก็บผักกะแยง ใส่เก็บให้เบิ่งดูผักกะแยงนะ
ที่หนึ่ง
ใส่ได้ได้จักอัน โอ้ยได้ซำนี้เก็บผักกะแยงนะ
สบายดีไว้ไว้ลูก
สบายดี
เห็ดได้สบายดีงามๆปะ
สบายดี
<laughs> มีดนะมีดนะ
เก็บเอา
โอ้ยพี่น้องอันต่อเพื่องทางขาเบิดแล้ว <laughs> เอ้ยบาดสีแสบกับข้าวนี่แหละ ให้ใส่ส่งขาเหย้ากับบ่ใส่
ไว้ไว้
ไม่เห็นนี่
มันบ่มีบ่มีส่งขาเหย้าบ่
ทางเอาเด้อแม่เข็มแม่เข็มพายพายเบิ่งอันคลิปอันน้องวันใหม่น้องวันใหม่ว่าบ่มีส่งค่าเหย้าใส่ว่าซะ
แม่เข็มอยู่ไสน้อแม่เข็มเบิ่ง
เข็มเบิ่งก็
ใช้เก็บเก็บผักขะแยงให้เบิ่งดูฮะ เก็บผักขะแยงดูลอย
เก็บผักขะแยงให้เบิ่งดูเขาจะกินขนมถูกไปกาดอยู่
นี่ผักขะแยงนี่งามๆนี่ เก็บเบิ่งดู
เด็ดได้ไรเอา
เดี๋ยวได้เอาระวังมีดบาดมือเด้อ
เก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้เดี๋ยวให้แม่เข้มเบิ่งไว้
น้องมันใหม่ อ่าหลานขอยเก็บผักขะแยงให้เนาะ
มีมีดปาดกับปาดเอาเหงามันปาดพุ่นนะ
อืม
ปาดกระบถือทาง พันเอาหรือปาดเอานะ
พัน
พันโอ้ยเขาให้ปาดบ่ให้พัน ปาดดู ต่อเพื่องทางขาแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> พายกระตาเลาะแหละเจวันใหม่นี่ ย่างไปย่างมาตามทงหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่งกระขาดดาก <laughs> โอ้ยเนาะ เจนะเด้อส่งขาดดาก ว่าเจเจพักกะแยง สายาเจพักกะแยง ส่งขาดดากฮะเราเก็บผักกะแยงบ่
โอ้ย
อืม อ๋อตัวพ่อผักกะแยงงามพี่น้องว่างกระตาเลยปุบปับ เก็บระวังบาดมือเด้อมีดนะ
เอาไปเลย
อืม
ไม่ถึงร่างบอกเลย
เฮ้
สุดจะแบบแม่ไม่ได้บอกเลย
ป้าโทษได้หลายเลยได้พี่น้องเอ้ยสองกระตาเลยเด้อ ว่าธรรมดาได้เจวันใหม่นี่เก็บได้สองกระตา กระตาที่สองกำลังเก็บ ใช้เก็บไว้ไว้ให้ให้เก็บให้ฝ่าเต็มเด้อพี่พี่ผักกระแยงงามขนาดนี้
ก็เห็นแล้วมันต้องเบ้าไอ้สิดอก
อืมเห็นแล้วว่าต้องว่าเสียดอกคนนะ เห็นก็เห็นนั่นแหละ พันเอาพันเอาพี่น้องเพิ่นบ่ปาดได้เพิ่นพัน
โอ้ย อันนี้ก็ได้ เอาเอา
อ่ามาฮอดนี่ก็เวลาก็สมมาพาควรเนาะ บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเด้อ จังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายดีดูวันใหม่
สบายดี
สบายดีเบิดทุกคน
สบายดีทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เฮ้ยก็จะแช่
ให้บ่าวแพงแหน่เด้อ
หาแพงอยู่เด้อ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายพี่น้อง น่าน จุ๊บส่งจุ๊บอืมอืม